อะไร ใกล้ สวัสดีครับดูกับช่องอาร์ฟนะฮะวันนี้ผมเนี่ยนัดพวกแม่งทุกคนในบ้านให้ว่าตื่นมาถ่ายคลิปแม่งไม่มีใครตื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดำเนินการถ่ายคลิปกันต่อไปแต่ว่ามันไม่ตื่นก็ปลุกมันมาทำแล้วให้มันไปนอนต่อเริ่มจากคนแรกเป็นพี่ชายของผมเองนะฮะเป็นพี่ตรงนะมาอยู่บ้านหลังนี้ก็พูดจริงก็คือไอ้กิวไม่อยู่ไม่มีใครจุดไฟเป็นพี่ตรงน่าจุดเป็นผมเลือกไว้แล้วผมเลือกคนไว้แล้วว่าให้ใครทำอะไรบ้างคนแรกเลย สวัสดีครับคุณตรงครับสวัสดีครับ
ที่อะไรเนี่ย
ว่าไหมครับสะดวกสักนิดหนึ่งไหมฮะ
หนู
มีเวลาให้พี่5 นาทีในการพี่ไปจุดไฟพี่ทำได้ไหมผมมีรางวัลให้
จุดไฟที่อะไรวะ
จุดไฟที่เตามีเวลา5 นาทีพี่ทำได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
คุณรับคำท้าได้ไหมครับคุณตรงรับคำท้าได้ไหมฮะ
เออได้อยู่มั้งไม่รู้ว่า
ให้เวลาคุณใส่เสื้อผ้าแต่งตัวนิดนึง เราผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
นี่พี่จะใส่หมวกเชฟด้วย
แล้วกูโป๊อยู่เลยพร้อมแล้วเพราะว่าพร้อมแล้ว
พี่ใส่หมวกเชฟ
มึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้
ใส่เสื้อพี่ใส่เสื้อบา
สุดยอดมึงจริงว่ะไอ้เหี้ย
ปังแล้วฝนตกด้วยฝนตกด้วยไงไม่รู้ว่าเป็นอุปสรรคในการจุดไฟของคุณตรงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ที่ว่าฝีมือของเขาแหละอันนี้และให้พี่ตรงจุดไฟแล้วก็มีเดี๋ยวมีไอ้นิกให้นิกหมักเนื้อแต่ไอ้แบงค์ย่างโอเคนะเย้
กูเพิ่งตื่นเพิ่งอะไร
เชฟตรงนะฮะเชฟตรงนะฮะตรงนี้มีการฝนตกเมื่อคืนนี้ทำให้ตรงนี้เนี่ยเปียกคุณจะทำไงวิธีนี้ฮะคุณจะแก้ไขยังไง
ไม่ได้ครับพูดตรงๆว่าไม่ได้ครับ
เจอปัญหานะฮะปัญหาตรงนี้ต้องแก้ไขเวลาพี่เจอปัญหาพี่ทำไง
เหมือนเจอผู้หญิงอะแก้ไง
แก้
แก้พี่อะไรกันบ้างจะ
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกไปรุ่นเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกไปรุ่นพี่ทำอะไรไอ้น้ำมันพืชนะ
น้ำมันพืชเอาใส่ทิชชู่
ไม่น้ำมันพืชติดไฟเหรอ
ติด
เฮ้ยความรู้ใหม่นะครับความรู้ใหม่น้ำมันพืชติดไฟถ้ามันไม่ได้ก็พี่ตรง
ไปเช็คอยู่ไหนอะ
อุ้ยพกเฉยไม่เอาคือเราเตรียมถ่ายคลิปไง5 นาทีนะฮะภายใน5 นาทีนี้คุณตรงต้องก่อไฟให้ติดนับเวลาถอยหลัง5 นาทีนะครับเริ่ม
โอ้โห
เอางี้ดีกว่าถ้าผ่านไป3 นาทียังไม่ติดผมสามารถให้พี่เลือกตัวเลือกให้1ตัวเลือกคือมีคนมาช่วย
เดี๋ยวกูต้องหาคนมาช่วยแล้วล่ะถ้างั้นอ่ะ
วันนี้ไฟก็เริ่มลุกแต่ว่าเป็นไฟที่มาจากทิชชู่นะถือว่าดีถือว่าดี กูยืนทำเหี้ยตรงควันตั้งนาน
เรื่องเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
คือสัญญาณของ
กระดาษชู่ดังครับ
ไม่มีอะไรไม่ติด เหลืออีก20 วิ20 กว่าวินาทีเหลืออีก20 วิ20 กว่าวินาทีจะครบ3 นาทีนะฮะ
โอ้โห ไอสัตว์มันก็รีบซะด้วย
คุณจะเลือกตัวเลือกไปเรียกคนมาช่วยหรือเปล่า
ปลุกดีว่ะ ไปหาตัวช่วย
เพราะฉะนั้นหยุดเวลาไว้เอางี้อ่ะผมเดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยให้
เชื่อหรือว่าเนี่ย
ที่ตรงอ่ะเขาก่อไฟอยู่หน้าที่ของมึงก็คือไปก่อกวนเขาไม่ให้เขาก่อไฟติดโอเคนี่เดี๋ยวมีคนมาช่วยแล้วผมไปตามมาให้แล้ว
ตามใครครับ
นี่ไง ผมตามคนมาช่วยแล้ว
โอ้มึงติดไอ้กูหรอกมึงมาช่วยกูเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัส มึงก็เสียงกอกแก๊กกอกแก๊กนะเว้ยมันเสียงเหี้ยอะไรกอกแก๊กกอกแก๊กเนี่ย
ใครเคาะอะไรบอก ข้างบ้านทำบ้านอะไรบ้างไอ้เหี้ยมันจะช้าไปหรือว่าไปตายแบงค์มาหมักเลยดีวะ
ไม่
ไอ้พวกมันมาหมักเลย
คนใดที่ถูกหมัก
นี่เคยทำอะไรหมักไก่
คนใดที่ถูกหมักไปเล่น
คนใดที่ถูกหมัก คือคนมักที่ถูกใจ
คนใดที่ถูกหมัก
คือหมักกันจริง ว้าว ว้าวว้าวเอ้ยตื่นไปเฮียไปเร็วๆมีอะไรให้ทำเร็ว ลุก
อะไรเรื่องนี้
เร็วๆมีอะไรทำไปเร็วๆโอ้ยเฮียเขาแดกโดนัทกันเลย เฮ้ยเอ้า
หนาว
หนาวเฮียอะไรไปลุกลงไปข้างล่างเลยไปเออไป ไปเร็วไป
โอ้ให้กูตื่นหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เออมึงก็ตื่นดี เร็ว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  หน้าที่ของมึงนะหน้าที่ของมึงอันนี้มึงหมักเนื้อนี้หมักเนื้อนี้เอาดิเอาดิโชว์ไปว่าแบบเชฟอะไรเหี้ยที่เรียนมาไอ้สัตว์ทำไงวะ
ไอ้เชฟหมื่นไอ้สัส
ไหนใช้อะไรบ้างใช้อะไรบ้างในการหมักเอามีไอ้วัสดุในการหมักคือใช้อะไรพูดดิว่าเนื้ออันนี้คือเนื้ออะไรอันนี้เนื้ออะไรอันนี้เนื้ออะไรพูดดิถือพูดแต่ว่าพรีเซนเตอร์
เนื้อไฮไฟ
เนื้อเหี้ยเนื้อไฮไฟอ่ะเราใช้อะไรหมักบ้างไอ้ที่จะหมักเนี่ยที่คิดไว้อะ
มีซอส
ซอสอะไร
เดี๋ยวกูจะไม่รู้ไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
เออเอามือไอ้เหี้ยใครเป็นเชฟอะมึงไอ้นี่บอกเชฟอยู่เดี๋ยวกูไปหาให้แป๊บนึง
หมักนี้เดี๋ยวกูถ่ายให้
นี่หาหมูไม่เจอ เจ๊ เท่ชิบหายอ่ะเอาดิหมักดิ
ให้กูอาบน้ำเหี้ยตัวเองเท่อยู่คนเดียวมึงคิดดูดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ากูนัดกี่โมง
คือมึงเข้าใจ
นัดกี่โมงนัดกี่โมง
ไอ้สัตว์กูตื่นตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยมัน
ตื่นตอนไหน
ไม่ตื่นแล้ว
ตื่นตอนไหน
กูตื่นตั้งแต่8 โมง
กูตื่นตั้งแต่10 โมงไอ้เหี้ย
แต่กู8 โมงไอ้เหี้ย
แล้วเขานัดกี่โมงไอ้เหี้ยเขานัดกี่โมงเอ้าหมัก เฮ้ยเขานอนไฟติดแล้วมือหมักไป
เออเดี๋ยวกูทำไอ้เหี้ยให้เสร็จก่อน
ไปไหน
มึงไปถ่ายไฟก่อน
มึงเอาไปก่อไฟปะไปก่อไฟกันไปก่อไฟก่อน
โอ้ ให้มึงทำเหี้ยอะไรเสร็จก่อน
ก่อไฟแล้วค่ อยช่วยหมักอีกทีเร็วๆไปทีไอ้ที่นี่ดื้อนะเขาดื้อแหละไป
เหี้ยเขาติดหล่ออยู่คนเดียวด้วยเหี้ย
เออไอ้เหี้ยสภาพคนอื่นนี่เหี้ยอย่างเหี้ยเลยไอ้สัตว์
เอาดิ ไอ้เหี้ยกูพิธีกร
ไอ้เหี้ยช่องนี้ก็ช่องกูเหมือนกัน
มึงก็กูพิธีกร
ไม่มึงก็เทอยู่คนเดียวใส่ทรงใส่สูทไอ้เหี้ยดูสภาพพวกกูนี่เพิ่งตื่นนี่
ไอ้เหี้ยเอา เมื่อวาน กูพูดไหมเมื่อ
หน้าทรงหน้าสดเต็มหมดเลยเหี้ยมึงเข้าใจป่ะมึงเข้าใจไหมเหี้ยสื่อเข้าไปคือแบบมึงเข้าใจว่าหน้าเราพรีเซนเตอร์เราจะเข้ามา
วานกูพูดไหมเหี้ยน่ะ เฮ้ยไฟติดแล้วนี่ไปดูนี่ไฟติดแล้วดูดิ
ไฟติดแล้วครับน้องๆ
อ้าวอธิบายจุดไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
การที่จุดไฟนะน้องๆคือแบบว่าต้องใช้ถ่านอะไรน้ำมันเราทำอะไร น้ำมันเราทำอะไร
ไม่เป็นหลักการ
เอาละเกิดการเถียงกันเกิดขึ้นนะตรงนี้คุณผู้ชม
หลักการก็คืออะไรใส่น้ำมันอันนี้มันน้ำมันพืชพี่
น้ำมันห่อดิ น้ำมันห่อดิชู
อันนี้น้ำมันพืชน้ำมันพืชมึงอะไรน้ำมันพืชมึงอะไรเร็ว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 
ได้
เพิ่งตื่นด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ถือว่าไม่ได้นะตรงนี้ถือว่าไม่ได้อ้าวหัวหน้าทีมอ้าวเชฟใหญ่
แล้วดึงกูแบบว่า นี่จบถึง
ยังไง
มึงทาให้กูสภาพกูเป็นเท่ๆเหมือนเดิมดีกว่าวะ
เอ้ย
คือมึง5 4 3 2 1ปุ๊บกูกลับมาหล่อ
เออ
จริง
3 2
ไม่ได้ไม่เอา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 
จริง 5 4 3 2 พวกกูกลับมาคือดูดี
ไอ้เหี้ยถือว่านัดแล้วไอ้เหี้ยนี่เอา กี่โมงจะเที่ยง16 นาฬิกาคือกี่โมง
คือ4 โมง
อันนี้4 โมงแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ยตื่นแต่18 โมงกูไม่เห็นวี่แววว่าถ่านจะติดเลย
มันชื้นไปแล้ว
เอา3 2 1
เฮ้ยอะไร
กู3 2 1 แล้วกูตบแล้วเดี๋ยวมา
อะไร อะไรกูยัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่กูพิธีกรเขาจ้างมา
ไม่มาก
ช่วยกันดีพี่แบงค์ช่วยกัน
สภาพงี้ให้ช่วยเฮียช่วยไม่ไหวหรอก
เป็นนี่เธอเลยเอาดิ กูร้อนว่ะ
มึงก็ดูมึงแต่งตัวดิไม่ร้อนได้ไงเหี้ยดูพวกกูแต่งตัวด้วยสภาพไปแค่มึงให้เกียรติเชฟกูบ้างการแต่งตัวเชฟกูดูเชฟพ่อมือดำมืดเลยสัตว์
อ้าว
กะให้เท่เท่เท่อยู่คนเดียวอาบน้ำอาบน้ำสัตว์หน้าคงหน้าขาวไอ้เหี้ยดูสภาพพวกกูดิเย็ดแม่
เอาช่วยเขาที่เราเป็นหัวหน้าทีมเราต้องทำ
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
ผ่านก็ล่าติดแล้ว
เฮีย
นี่ของจริงวะพี่
กูบอกแล้ว
เอาวะ
เนี่ย
มันพืชติดไฟ
โธ่แอลกอฮอล์ที่นี่ยังไม่ติดเลยจ้ะ บอกละ
ไป อันนี้ไปไหนอ่ะ
ไม่เลยด้วย
พี่แบงค์เลยละอยู่ไหนบ้าง
เฮ้ย
เจอปะ
เฮียเปลี่ยนเสื้อเลยไอ้นิกเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อเฉยก็ติดเอาอยู่ดูแล้วก็ติดหล่อนะเลยพูดต่อ
อ้าวสวัสดีครับวันนี้ผมก็เปลี่ยนชุดมาแล้ว ผมเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ไวเกินสวัสดีครับ มึงเบาอะไรมีอะไร
อะไรก็ล้างเหลืออยู่ช่วงนี้
แล้วกูก็ชอบซะด้วย
ไอ้สัตว์แซนด์วิชพ่อ
อ้าวยัง
หัว
หัวเหี้ยในกระบวย
กระบวย
อ้าวทำอะไรต่อ
รอหมักเนื้อ
ใช้อะไรบ้างในการหมัก
ใช้ซอส
ซอสเหี้ยอะไร
ภูเขาทอง
เนื้อพ่อของยายทองภูเขาทองเนื้อก็ใช้พริกไทยกับเกลือแค่นั้นพอแล้ว
เขาใช้3 เกลือ1 เกลือ
เกลือกูไปดิ2 เกลืออะไร
3 เกลือ
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้จักชงอีกอย่างเล่นอีกอย่าง
เอาเฮ้ยยืนหันหลังให้กล้องทำไม
มือตากล้องคนเดินบ้างไอ้เหี้ยนั่งทำเหี้ย
ตากล้องเหี้ยนั่งอยู่มุมเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
นี่เป็นเนื้อ
ไอ้ไฟ
ไอ้มันคือเนื้อทูมอฮอก
อ้าวนี่คือโมฮอคอะไรนี่แหละ มึงก็แก่ก่อนสิ ไอ้จัดเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันปลายทางคือแตกไหม
มันแตกจริงๆมึงผสมกันนี่เหรอ
แล้วมันออกไหมปลายทางคือเหมือนกันไหม
โอเคไอ้เหี้ยเขาห้ามตามเขาให้โบดไอ้สัตว์กลิ่นมันจะออกมาเข้าใจเปล่า
เกลิ่นอะไร
กลิ่นซอส
ซอสเฉย
พ่อมึงอะบดไอ้เหี้ยนี่ได้กลิ่นซอส แล้วเนื้อนี่ทำอะไรต่อ
เนื้อนี่ก็เดี๋ยวเอาพริกไทยดำมาโปรย
ไหนลองแบบว่าบิดไปกระเทยดิ
นะ ส่งที่ไหน
เต้นดิทำไปด้วยเต้นไปด้วยแบบควงสากก่อนนะที่ทำให้ดูอ่ะ นี่ ไอ้ที่วันนั้นควงมีดด้วยวันนั้นควงมีดแบบสามเสีย
แล้วเป็นไง
3 วัน
3 วันอะไร
นอนโรงพยาบาล3 วัน เฮียลงแขนเสื้อหมดเลย
โอ้โห ไอ้สัส
เค็มที่แขน
นี่คือการทำอะไร
คือเอาพริกไทยดำอ่ะเข้าเนื้อ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งทำไง
อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พริกนี่เวลาคือจะจับพริกไม่ได้นะเราต้องงี้
ที่เดิม
ฝั่งเดิมมีฝั่งเดิมมีฝั่งเดิมมี
ฝั่งเดิม
นี่ประมาณนี้เกลือแล้วก็โรยเห็นนะแล้วก็ทุบ
ทุบทำไมแล้วตรงนี้ไม่โดนเลยนะ
ให้พริกไทยดำมัน
ตรงนี้ไม่โดนเลยนะเกลือก็ไม่โดนนะตรงนี้ เกลือก็ยังไม่โดนนะ
แดกได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ปลา ปลาควาย
เอาไปเผาต่อ
กูไม่รู้ว่าวิธีหมัก
ถ่ายอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้พริกหมูกระจกไอ้พริกหมู
อันนี้เขาหมูกระจกมึงอะไร
เฮ้ยหมูกระจกนะโมกระจูนะพ่อ
อะไรวันนี้สปอนเซอร์เราครับ
สปอนเซอร์เรานะฮะขอบคุณมากจริงๆนะฮะ
น้ำพริกหมูกระจกครับผม
น้ำพริกหมูกระจก
วาง
ไป
by MJ ครับผม
ทุกคนสามารถซื้อได้นะครับห่อละ42 บาท
ใช่ป่ะ
เที่ยว
ห่อ35 บาท3ห่อ100ครับผม
เป็นห่อเล็กมี2ขนาดอันนี้ห่อเล็กแล้วก็มีห่อใหญ่ห่อใหญ่จะ69 บาท100 กรัมครับ
ไลน์แอดที่ไหนครับ
อ๋อสั่งได้ใน IG ผมได้เลยครับ _n.nickk
โอเค โอ้โห
ถ้ามาจากอาร์ฟถ้ามาจากอาร์ฟ
แล้วมาจากอาร์ฟลดราคาว่าลดราคาพิเศษ
ถ้ามาจากอาร์ฟนะครับลดราคาพิเศษนะครับเหลือ45 บาทโอเค
เฮ้ยเขาขายห่อ30
มึงไม่ถามเจ้าของกันนะ
เจ้าของเท่าไหร่อ่ะ
3ห่อ
ที่แรกราคาเท่าไหร่ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่ง35 บาท
35 บาทถ้ามาจากอาร์ฟถ้ามาจากอาร์ฟอ่ะพูดตรงๆ
ให้ของแถม
เฮ้ยของแถมคืออะไร
เป็นที่มาใต้ตากัน
แต่ว่าถ้ามาจากอาร์ฟมีของแถมให้นะทุกคนอันนี้จากห่อ35 บาทเหลือเท่าไหร่
แค่3ห่อ100ไง
3ห่อ100โอเค
เฮ้ยโอ้โหเสียงจังชัดอ่ะ
โอ้โห
เหมือนงูเหี้ยอะไรนะ
บอกแล้วมึงโอ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ย
มันลงมันลงมันลง้
เย
เฮ้ยต้องใส่น้ำมันเปล่า
ไม่ต้องเททำไมอ่ะ
มันมีน้ำมันในเนื้ออยู่
มันเนื้อไง
ไอ้แบงค์มันหนักมันไอ้เนื้อที่มึงทำทุกวันเนี่ยมันมีมันไหม
ไม่มี
มีอะไรมันมีอะไร
มันมีเม็ด
อ้าวก็ติดสามนะก็ติดสามนะ
เฮ้ยมึงกระเด็นเจ็บจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดเหรอ
ต้องรอสุกอ่ะ
ให้ใส่สถานเหรอ
บ้านี่วันเสาร์แล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
คลาสสิกจัดๆเลยไอ้เหี้ยคลาสสิก
สาวสาวเฉยเลยคือแบบสุ่มสาวอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเล่นนี่เป็นสาวพ่อ
ว่าสุกเสาเฉยเลย
เฮ้ยเอาแล้วใช้มือไอ้เหี้ยเอา
โอ้ไม่มีหลักการเลย
เว้ยไอ้เหี้ยกินน้ำล้างมือช้อนกลางอะไรอ่ะ
โอ
ไอ้เหี้ย
นี่มันต้องงี้
โอ
ไม่ผิด้ได้
พี่โอ้
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
สุกแล้ว
ถูกแล้วไอ้เหี้ยเร็วจัด
กินร้อนช้อนมือล้างจานเลย
เฮ้ยแต่ข้างนอกต้องไหม้ต้องมาข้างนอกต้องไหม้
เฮ้ยมึงเคลียร์ออกทำไมอ่ะ
ข้างในยังไม่สุก
ไปเอามาเติมเลยไอ้เหี้ยปกติเวลาเติมทำไง
เอา
คล่องโคตรคล่องอ่ะ
แหมใส่กระเติมพวกมึงอ่ะเดี๋ยวมึงเจอพี่ใหญ่กู
ก็นึกว่าทางกูไอ้สัส
อะไรหมายถึงว่าที่เนื้อด้วยกัน
โอ้โห จริง
ไม่บอกไม่ใช่เลยอุ้ยเหี้ยอะไรวะมดโอ้โห
ไอ้เหี้ยมดนี่หว่ากูก็นึกว่ากระเด็น ยืนเก็บอยู่เลยไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ตัดลังมด
กูก็ว่าอะไรเจ็บเจ็บ
เวลาเจอรังมดทำยังไง
ชิว ชิว เล่น ได้เล่นมึงส่งกูมา
อ่ะแล้วมึงเวลามึงไล่ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยไปไป
กูเชื่ออะไรเหี้ยกันเว้ยกูอะไรเหี้ยเขาเล่นมุกเอง
เฮ้ยไป อ่ะถ้ามึงไล่มดได้ไง บาปดูนะบาปโคตรเหี้ยเลยสัตว์ถ้าบ้านมึงนะจะแต่ทำเหี้ยอะไรแล้ว
มันมีน้ำมันโดมฮอกอยู่แล้ว
โอ้ยวายเหี้ยเสียงดังเลยดิ
โอ้ยเหี้ยเสียงดัง
โอ้ยเหี้ยเด็กเหี้ยเก่าชิบหายเลยอ้าวถูกยัง
ยังเพราะข้างในมันยังไม่สุกข้างนอกต้องเตรียม
เราแบบมีวิธีดูไหมว่าเนื้อขนาดไหนถึงจะแบบว่าสุกกำลังดีที่แบบทุกวันที่เผาเนี่ยเอา
ทุกวันกูดูดไอ้เหี้ยกูไม่
วัน เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริง
จริงเหี้ยตากล้องไอ้สัตว์ไม่ใช่หรอก
ไปถามเพิ่มมีเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ แล้วดินเต็มเลยไอ้เหี้ยฐานนี่โอ้โห
โอ้โห
ไม่ต้องแดงนี่วันนี้ไอ้เหี้ย
ได้มีวิธีมึงเกิดมาจากอะไร
ก็บอกให้ไพ่พ่อกูชอบบอกไอ้เหี้ย
ไม่น่าดูวันนี้ดูดบอลไม่ไหวใหญ่เลย
อะไร
ไอ้เหี้ยวันนั้นคือจริงๆนะที่แบบว่าชีแบงค์ชลบุรีคือจริงๆรู้ป่ะอะไรเขาไปซื้อข้าวหลามเขาซื้อข้าวหลามไม่เอาข้าวเหนียวข้างในนะเอาบ้องไอ้เหี้ยเอาป้าไม่ต้องทุบป้าไม่ต้องทุบเดี๋ยวผมใช้ต่อ
ไอ้สัตว์วันนั้นของจริงคือมันจะไปไอ้ที่ไปเขาไอ้ที่มันไปนี้ปะ
พูดอะไรกันทุกคน
เดี๋ยวอาจิกิโย
ไอ้ที่มันไปจุดพักรถอะจุดพักรถของมอเตอร์เวย์อะมันจะมีพวกไอ้บ้องไอ้บ้อง
เฮ้ย โอ้ย
โดนยิงรถผมโดนยิง
ไอ้บองขลามอะ
ไอ
โอ้ยเหี้ยแบบมึงถึงบ้านแล้วจะซื้อของฝากมาเฮ้ยรถอะไร
เราตั้งนานเนี่ยไม่จบเลย
ซื้อของฝากมาอะ
ของมาส่งหน้าบ้านไป
กระบอกไม้ไผ่อะกระบอกไม้ไผ่ไอ้ซื้อมา3บ้องไอ้สัตว์ป้าทุบไอ้เหี้ยเปิดออกมาปุ๊บโอ้ยเหี้ยป้าทุบแล้วไอ้เหี้ยอดชัยเลย เฮ้ยใช่จริงหรือเปล่าอันนี้จริงหรือเปล่า
ดูรายการเล่าแล้วกัน
อันนี้จริงหรือเปล่าไอ้สัตว์กูสาบานเลยไอ้เหี้ยสาบานเลย
นี่คนหอมอ่ะ
หากจะได้ยินเสียง
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วมึงน้ำจิ้มอะไรมึงน้ำจิ้มอะไร
แจ่วเอ้าแจ่วแจ่วจนถึงมันนิ่งเลยมือก็ส่งเลยมันนิ่งไอ้เหี้ย
ส่งมันนิ่ง
ส่งมันนิ่งไม่เล่นกับกูด้วยไอ้เหี้ยถ้าแจวมันจะจำตึกเดี๋ยวมึงเนี่ยอันนี้เลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ติดทุกคนนะเว้ย
แพง
เดี๋ยวนี้ตบ
หมากข้าวหมากแพงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้เขาตบเดี๋ยวนี้เขาตบผมนะเดี๋ยวคนดู คือแบบผมแบบไอ้เหี้ยน่าสงสารชีวิตน่าสงสารอ่ะไอ้เหี้ยตัวก็เล็กว่ะโดนตบโดนกลั่นแกล้งไอ้เหี้ย
ตัวมึงใหญ่กว่ากูไอ้เหี้ย
เว้ยไอ้สัตว์
ดูนะอันนี้ดุนะ
อะไร
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรบ้างในมึงอ่ะไอ้สัตว์ไปทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เจ้าของแบรนด์
เอาเจ้าของ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
ลูกค้า
ลูกค้าโทษทีลูกค้า
ไอ้เหี้ยใครจ้างช่องอาร์มมันก็โดนอย่างงี้ทุกคน หยอกอันนี้ไอ้รู้จักกันทำมากี่ปีไอ้เหี้ยสปอนเซอร์ไม่เข้าเพราะอะไรทำไมคือแบบกันเร็วกันล่ากันเกินไป คือแบบต้องสวัสดีครับแบบนี้เหรอไม่ใช่เหี้ยช่องเราต้องเป็นไง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวจ้างมาเร็วดิ
คนเดียวนะคนเดียวนะ
ไม่อ่าน
แต่คือนี่นะ เฮ้ยเหี้ย
ไปยืนลังหมด
ห่วยเอ้ยทำไมมดต้องมีบนโลกนี้วะ
ไหนไล่มดยังไง
ไล่ดิ
จะเจ็บคอหมดแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวขม เดี๋ยวไฟไหม้บ้านไอ้เหี้ยเอาแล้วที่จับแล้วเดี๋ยวกูหนีบลงทรายพอดี
อ้าว
ไปคลิป
เฮ้ยชิมก่อนดีก็ต้องรีวิวอ่ะ
ก็เนยชิ้นนี้ต้องขอบคุณแมงแซมมี่แซมมี่เป็นคนส่งมา
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่
เฮ้ย
อันนั้นของจานนี้เขาอันนั้นของจานนี้เขาจานนี้เขาเขินนะ จานนี้เขาเขินแปลกๆนะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเมาแย่เลย
เรื่องจริงไหมบอกผู้ชม
ไม่ใช่ไม่จริงเลยทำอาหาร
แล้วเรื่องอะไรมา
กระเทียม
กระเทียมทุบไหมอ่ะ
เมื่อหั่นหนาจังไงเหี้ยดูลายหั่นดีต้องเอาหั่นลายไหน ไม่ใช่
อันนี้อย่างนี้ ผมบอกให้
แดกได้
โอ้โหตบเป็นตูดเลย
ที่มันดิบดีไปเปล่า
ไม่ดีไปทำน้ำจิ้มไป
อร่อยแล้ว
ไม่น้ำจิ้มของเราเนี่ยทำไว้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะ
กูบอกแล้วอร่อย
เฮ้ยหลังต้องถ่ายก่อน
อีกแล้ว
ไม่เนื้อมันดีอยู่แล้วไง
มา
เนี่ยดิบ
กินเอง
ล้างเลยนะล้างให้กูด้วยนะ
อร่อยเยอะ
ล้างไม่ทำอะไรอ่ะ
นี่มาครับน้ำจิ้ม
นี่ลายนี้ เฮ้ยโอ้โหสาขาใครทักเนี่ยพี่ตรงทักด้วยนะพี่ใหญ่เราอะนี่อันนี้คือแบบว่าเป็นอันนี้นะผักมักกะโรนีนะ
มีแม่บ้านอยู่
อะไรนะ
มักกะโรลี่อะไรนะ
บรอกโคลี
เอาบรอกโคลี่
เห็นไหมพอดี
แต่สีโคตรสวยอ่ะ
อะไรเนี่ย
เชฟเนี่ยเชฟ
ไม่ใช่รับมีด
เออ
กำลังแดงเลยไอ้เหี้ย
เนื้อ
หก
เลือด
หก
เลือดเฮ้ย
หยาบเกินตากล้อง
หัวคุยอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยไม่รู้เรื่องนะอันนี้ตรงไม่รู้เรื่องครับ
แต่เต้นเราเด็กสแกนนี่ฉันเด็กสแกนนี่
เบอร์
ถือมีด
ตอนแรกก็ใช้ที่คีบ สักพักใช้มือ
ลองกินนี่นะครับ
เฮียไม่ได้ละ
ทำไมอ่ะ
ย่างใหม่เลย
ทำไม
ดิบเหรอ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยแต่เค็มว่ะเป็นเหี้ยวะ
ก็มึงใส่เกลือขนาดนั้นนี่อ่ะ
ไม่ต้องใส่เกลือแล้วเหี้ยเค็มไอ้สัตว์
เย็นเจี๊ยบ
ฮะ
น้ำจิ้ม
ใครเหี้ยก็จิ้มน้ำจิ้มซุกี้กันเนี่ยกินเนื้อโทมฮอกเนี่ยใครก็สอนพวกมึงมา
เมาแล้วนะกินเนี้ยเมาแล้วนะ
ลูกค้าเมาซะได้ไอ้สัตว์
ลูกค้าเมา
เอาลองเอาหมูกระจกมากินกันนี้ดิ
เออลอง
บอกเลยว่ากินกับอะไรก็อร่อย
มึงก็ไปเอามาสิลูกค้าไอ้เหี้ย
แก้วไหนก็เข้ากัน
แล้วลองโมเทน
เผื่อเขาเข้า
เขาได้เลยผมไม่ได้คือถ้ามีสปอนเซอร์ผมจะพูดสุภาพกันทันทีเลย
ใช่
ไปลองไหม
ครับ
คุยอะไรอ่ะ
ไอ้จะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อันไหนมึงจะพูดพอกันไง
เอาสปอนเซอร์เข้าก่อน
โอ้ย
กินกับ
หมูกระจกครับผม จังซี่เลยเหรอ
อะไรไม่ได้ต้องกินกับช้อนอย่างเงี้ย
เอาเหรอ ก็ไม่บอก
แล้วไปตีมือพี่เขาไอ้เหี้ยมึงบวชให้เขาเลย
อะไร ดูเขาเล่นดิดูเขาเล่นดิ
อะไร
เออว่ะทำไมกูกินไม่ได้เหมือนพวกมึงวะ
อันนี้มันตกแล้วไม่ใช่เหรอ
ขโมยตกแล้ว
จำได้
ขโมยตก
ตกกี่รอบแล้วกระบวยเนี่ย
ไม่ตก
ต่อครับ
บอกไปรสชาติ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
โอ้ยเดี๋ยวไม่เหลือ
ก็คือสำหรับคนที่แบบ นั่น ติดแดก
ตากล้องติดแดกซะแล้ว
คือสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดหรือว่าคิดว่าตัวเองกินเผ็ดแบบปานกลางอ่ะอย่าเสือกสั่งเผ็ดมากนะ เผ็ดชิบหาย
อ่ะนี่คือแบบมันเผ็ดมากนะคือแบบกินยังไงไม่ให้เผ็ด
แต่ปากแดงนะ ดูมีอาการอยู่นะ
เทน้ำทิ้งนี่เทน้ำทิ้งเลย
กินเผ็ดยังไงไม่ต้องกินน้ำทุกคนดู กินเผ็ดยังไงไอ้แบงค์ไม่กินน้ำนะครับน้ำอยู่นี่วางขวดนี้ไม่มี
กูติดเลยไม่เผ็ด
พร้อมบอกก่อนรสชาติบอกรสชาติด้วยว่าแบบเป็นยังไง
เพื่อถ้ามันจะแบบแซ่บออกแบบแซ่บแบบหมูกระจกอ่ะ
กรอบไหม
ก็เราคือแบบอยู่ประมาณได้ประมาณกี่วัน
อยู่ได้ตลอด
เดือน
4 เดือน
คำแรกติดใจคำต่อไป
ติดเผ็ด
ติดบางเลย
ติดบาง แล้วหมดแล้วนะเผ็ดมากหมดแล้ว
อันนี้อร่อยมากกินกับน้ำเนี่ยโอ้โหน้ำเปล่าอร่อยมาก ไอ้พวกมึงปิดคลิปก่อนแบบว่าสงสารวัวแล้วอะ ก็วันนี้ก็พวกเราก็มีแค่นี้นะครับผมฝากหมูกระจกไว้ในอ้อมใจนะครับอันนี้สปอนเซอร์ของเราวันนี้เลยนะฮะขอบคุณมากนะครับผมสำหรับน้ำพริกหมูกระจก by MJ นะครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอาร์ตด้วยนะครับผมถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe หมูกระจกครับผม
นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอาร์ตด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ดูว่าจะแรงแค่ไหน
ขอบคุณครับ
โอ้ย
วอร์มนานเกิน
กากกูให้ตายหรือไงหรืออะไรทีเดียวคือหลับเลย
ไม่เต้นเฉย โปรโมทตัวเองนี่